เอาขึ้นมาเลยเนี่ยอันนี้ฉันเองเลยแหละ ขนาดว่าไม่ว่างเลยแต่ฉันคันมากว่าเพื่อนฝูงบ่นมาแก เพื่อนเขาคิดว่าผมรู้ทุกอย่างอะเนี่ยจริงๆมันมีเพลงด้วยนะแต่ไม่ต้องเพลงลิขสิทธิ์เนี่ยเพื่อนก็บอกเพราะเพื่อนจะคิดว่ากฤษณพงศ์จะต้องรู้ทุกอย่างไม่จริงอะเพราะฉันก็ไม่ได้ลงทะเบียนฉันก็ไปเสือกคนอื่นดูไงเขาลงเขาก็แคปให้ว่าแกลงปั๊บมันเป็นอย่างนี้จาก1มันไป2แล้วมันก็หยุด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 อยู่ตรวจสอบข้อมูลอย่างเงี้ยแต่เบอร์2เนี่ยแปลว่าเธอเนี่ยสแกนหน้าสแกนบัตรใส่เบอร์ไปหมดแล้ว ถูกป่ะแล้วก็รอว่าช่วงนี้มันขยับมาจุดที่3เห็นไหมไอ้จุดเขียวๆอ่ะ มันจะขยับไปจุดที่3ตอนนี้ผมก็เลยถามว่ามีใครเกิน3บ้าง แล้ว3เนี่ยมันแปลว่า ลงทะเบียนเสร็จแล้วรอวันที่1ตุลาหรือยังไง ไม่รู้ไงไม่รู้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เพียงแต่ว่าวันนี้ เมื่อไม่มีใครรู้แล้วคนถามกฤษณพงษ์เยอะกฤษณพงษ์ก็เลยทำตัวเป็นแอดมินให้ว่าถ้าอ่านไม่เห็นนะ พสกนิกรทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วงโครงการเงินปากผี ขณะนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเราได้รับข้อมูลของท่านไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เราจะรีบติดต่อกลับไปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านแจ้งไว้โดยทั่วทุกคนในเร็ววันนี้จึงเรียนมาเพื่อรับกรรมรับทราบโดยทั่วกัน เนี่ย เป็นไง เป็นไงลบแอปแล้วลบแล้วมันข้อมูลมันไปแล้วเปล่า ผมถามหน่อยลบบางคนบอกลบแอปจนเมื่อวานเนี่ยนะในเผ่าภูมิเดจุลพันธ์ยังมาตะโกนว่าอย่าลบแอปอย่าลบแอปอย่าลบแอปอ่ะ ผมถามท่านผู้รู้นะ สมมติลงไปหมดแล้วแล้วอุ้ยไม่เอาแล้วกลัวรั่วกลัวรั่วเนี่ยแบบรัฐบาลล่มสลายไปแล้วเนี่ยมันจะทำต่อป่ะไม่รู้เนี่ยระลึกขึ้นได้ว่าตายแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เทมงเทมูมากันเต็มเนี่ย ถ้าลบแอปเนี่ยข้อมูลมันไปแล้วยัง ลบแอปข้อมูลไปแล้วยัง ก็ไม่แน่ใจก็แปลว่านี่ไงถ้าไม่แน่ใจนี่ไงกฤษณพงศ์ก็เลยมาตอบไงเนี่ยขนาดวันนี้ไม่ว่างเลยนะยุ่งมากเลยคนโทรมาเต็มไปหมดเลยไม่มีเวลารับเลยนั่งแคปข่าวนั่งดูดข่าวนั่งเลือกข่าวข่าวก็พูดมา10 นาทีฉันต้องตัดให้เหลือ2 นาทีนะตัดในมือถือนี่แหละเพราะมันยาวไงต้องเลือกอีกว่าเอาตรงไหนฟังดูซิเอาประโยคนั้นจะได้โจ๊ะพูดจบแล้วฉันด่าตรงนี้ฉันทำเอง ไม่ใช่คนอื่นเขาไม่ช่วยนะคนอื่นช่วยไม่ได้มันต้องทำเองเรียงเองพูดเองฉันยังแบบสารแหนคันว่าเอ้ยเพื่อนมันถามพี่กบเนี่ยของหนูไปถึงเลข3แล้วทำไงดีหนูจะลบแอปไหมหรือว่าหนูจะต้องรอบอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวทำคลิปส่งไปให้ ไปดูนะผมส่งคลิปไปเนี่ยมันเป็นเพลงด้วยนะ งั้นคลิปจึงเป็นคลิปจากผมนี่แหละนะชี้แจงให้คลายเป็นห่วงให้ จึงเรียนมาเพื่อรับกรรมโดยทั่วกัน เพราะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะข้อมูลของท่านเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเอาไงแต่ว่าแก๊ง call center ของเราขอรับผิดชอบข้อมูลทั้งหมดเอง <laughs> เนื่องจากว่าเราได้รับข้อมูลของท่านไว้เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านลบแอปแล้วแต่ว่าข้อมูลมาถึงข้าพเจ้าแล้ว <laughs> ข้อมูลไปถึงทาวอินทาวแล้วสังเกตนะมันจะต้องไปทาวอินทาวก่อนสังเกตป่ะ ไปดูดิแต่ก่อนเนี่ยถ้าแก๊งสีเทาเนี่ยมันจะอยู่ทาวอินทาวไม่รู้ยังไงแถวนั้นแหละเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วมันอยู่ไต้หวันอยู่จีนเลย ข้อมูลของท่านที่ท่านเป็นห่วงเนี่ยไม่ต้องห่วง <laughs> ข้อมูลของท่านที่ท่านเป็นห่วงอ่ะท่านไม่ต้องห่วงนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเราจะเก็บไว้อย่างดีและครบถ้วน <laughs> และสำรองระบบไว้เรียบร้อยต่อให้ล่มยังไงข้อมูลก็มีสำรองเก็บไว้เยอะ ไหนดูสิ เธอต้องขอบคุณฉันนะฉันอุตส่าห์ตอบกระทรวงการคลังยังไม่ตอบเลยเนี่ย ตอนนี้พูดไปเนี่ยทำเนียบรัฐบาลไม่มีใครทำงานแล้วตอนนี้วิ่งไปเนี่ยจะรันจันไรหมดนะเนี่ย ตอนนี้วิธีทำได้นะ ข้อแนะนำจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะถึงแม้รัฐบาลจะไม่มีเวลามาดูแล ทางใครทางมันเนี่ยนะตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เราได้รับข้อมูลของท่านไว้หมดแล้วเราจะเก็บข้อมูลของท่านไว้ให้ <laughs> และเราจะรีบติดต่อกลับไปตามเบอร์ที่อยู่ที่ท่านได้แจ้งไว้ข้อมูลจะไม่หายถึงแม้ว่าจะลบไปแล้วข้อมูลก็มาถึงเราแล้วท่านไม่ต้องกลัว <laughs> ข้อมูลไปแล้ว ผมว่าลบเนี่ยมันก็ต้องไปแล้วดิ อันเนี้ยเหมือนคุณไปกดโอนเงินให้เขาอ่ะเขาจะรอให้คุณไปอายัดบัญชีเหรอ ถูกปะ งั้นตอนนี้นะอันนี้ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าจึงเรียนมาเพื่อรับกรรมโดยทั่วกัน <laughs> แต่ตอนนี้กฤษณพงศ์บอกว่าวิธีเดียวที่จะดูเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องมานั่งดูบัญชีผมเนี่ยที่ออนไลน์อยู่เนี่ยว่าเงินมันหายไหม นะถ้าห่วงมากๆเนี่ยไปธนาคารแจ้งยกเลิก ซวยอีกเดี๋ยวจะหาว่าไม่พัฒนาประเทศชาติอีกก็ต้องไปยกเลิกการผูกบัญชีกับไอ้โอนเงินหรือว่าบัญชีที่จะต้องมากดได้เนี่ย M Banking I Banking ทั้งหลาย E Banking ทั้งหลายเนี่ย